มันหมุนนะ
เดี๋ยวย่าดูก่อนเดี๋ยวย่าดูก่อนลูก
ใช่แต่ว่ามันหักนะพี่เบิร์นอันนั้นนะมันแตกเลย
ย่าดูก่อนย่าดูก่อนไก่ย่างตัวบักใหญ่เลย
แต่คือบอร์ดมันหักมันยังแค่งอมันไม่ใช่ต่อได้
ไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ
ใช่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถ้ามันหมุนหมุนเอเวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ
อีหล่าไปนั่งโต๊ะพุ่นไปลูก
สั่งปริ้นใหม่
อยากจะร้อนรอย่าก่อนย่ามันร้อนร้อนจริงๆ
อ่ะขยับออกได้บ่
ใช่ความสูง 130
เออขยับออกขยับระวัง ดึงออกค่ะดึงออกดึงออก
แล้วก็ความกว้าง 30
ดึงออกเออเก่งจังเลย
เก่งมาก
นั่งมานี่นั่ง
โอเค อ่ะ
แน่ในคำถามดูดี
เรียกปู่มากินข้าวเด้อ
เอาข้าวเหนียวบ่ลูก
เรียกปู่มากินข้าว
ๆไม่ใช่สิ สูง130เห็นไหมใน order sheet
เอาเพิ่นบ่ได้ซับให้แม่
ขอไปเพิ่นซับ
อ๋อ
อ๋ออันนั้นคือเป็นไฟล์งานอันนั้นคือ
นี่กับพี่น้องไก่ย่างเขาสวนกวาง
อืมเอาอันนี้แกเนี่ยขานี่ให้หลาน
ไฟล์งานใช่มันเป็นไฟล์ให้ฝากทางร้านปรับให้หน่อยคือความสูง 130 เซน
เออเอามันเขาก่อนสิเฝ้าไปเฮ็ดเวียกข่อยทางพุ่นท่านแล้วกัน
แล้วก็ความกว้างตามสเกล
เจ้าก็จัดการให้เล่าโลด นะโอ้พี่ <laughs> น้ำจิ้มไก่ตัวลูก จัดการเลยนะป้าวิทย์ทำให้หนูหน่อยจ้าย่าจะไปทำ ข้าวต้ม
ไอ้ห้องประชุมบ่ค่ะ
จ้าเดี๋ยวป้าวิทย์จะทำให้ค่ะ ป้าวิทย์จะทำให้นะ
นิวพิมพ์
ให้ป้าวิทย์ทำให้นะลูกนะ
ไปใน order sheet แล้วพี่เบิร์ดเห็นปะที่นิวส่งให้พี่เบิร์ด
ย่าจะไปห่อข้าวต้มย่าปาดกล้วยไปแล้ว เดี๋ยวมันจะแมลงวันจะตอมเอ้า
นิวพูดให้มันแบบหนา
ฮ้อนบ่ล่ะแม่
คุ้มค่ายัง
จ้า
โอ้ยหนาไม่ซ่อมมือหูคือหนางาแต่นะ โอ้ยเอาไม่ร้อนหรอกลูกอ่ะเอาไม่ร้อนเลย
ลองดูแบบหนาหน่อย
จับจับจับเออ
แต่ว่า
ระวังกลางข้าข้อเด้อ
อันนี้ส่งได้พรุ่งนี้เนาะ
กลางไก่สิข้าก็อีหลานี่เด็กขนมอีหลาก็มากินขนมยาเนี่ยเหลืออยู่สองก้อนนี่แหละ
อืมทำไมเขาฉ่ำอะไรขนาดนี้จะมาขิงมาเขิงอะไรกันโอ้ยบอกว่าส่งพรุ่งนี้เช้ากันส่งเย็นนี้อะไรก่อน
ขนม แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
ใช่ ใช่
แซ่บบ่จังน้อยหน่อยน้องไปน้อง
ว่าจะส่งเช้าจะมาขิงส่งเย็นนี้อะไรก่อน
อยากไปห่อกระตุ้งก็เด้อ ลูกน้องนัดพี่น้องลูกน้องนัดหลานที่ไม่ใช่
ดีครับ
แซ่บบ่
ได้ได้ได้จบจบจบวันนี้พี่เบิ้ลสั่งทั้งในนี้ได้เลยเดี๋ยวนิวให้ปาจีโอนให้
นี่ได้น้ำกินน่ะ
ใช่
น้ำยากินแล้วมื้อเช้า
ได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวถ้าเกิดราคามาก็ confirm ให้ได้เลย
นะ โอเคยังคะ
เอาข้าวเหนียวบ่ลูก
เอาไปยังบ่ยาไปเอามาให้
น้อยทุกคนเลยมีภาคเปลี่ยนเรา
เอาไหม
ถามหยังก็บ่ตอบ
ว่ากินเข่าอ่ะ
ถาม
กินเลย
ใช่เดี๋ยวซ้อม
หยังก็บ่ตอบ
ตามใบตามใบ
หนูไม่ตอบเพราะว่าปากหนูไม่ว่างหนูอร่อยอยู่ใช่ไหม
ใช่ คือเราชอบอะไรแบบว่า
มีไอ้นั่นมาส่วนเราไปขายอยู่หมอง
ไม่คือเหมือนไม่มี นึกออกไหม
อูส่ง
lead time ของพี่แดงคือมัน short
ให้เราไปตั้งร้านอยู่หั่น
คือมันสั้นมากอะพี่
หือ
มีไอ้เจ้าของร้านอูส่งน่ะ
เบิร์ดต้อง ตั้งแต่แบบเฮ้ย
ส่วนเราออกไป
อืม
คุณจะมารอ
ขายอยู่หั่นแล้วว่า
อ
ต่อคิวกันชั่วโมง
มันืจะสิมี
ม
เดียวมันไม่
ตำบักหุ่งมีหยังพร้อม
อย่างเงี้ย
อ
แล้วว่า
คุณทำ
ืม
มันก็สิดี
อะไรคุณก็คุยกับคนงานมาให้เราสิ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
หมองนี่ก่อน
เราก็กำลังหาหม่องคือกัน คนที่มานี่ก็ได้
อืม พอดีเลยเนาะ
ไม่แอบแล้วนอยเลยอ่ะพี่เบิร์ด
แม่นแต่ว่าให้เราขายอยู่นี่ก่อน
ฮอดบุญ
แม่น
ฮอดบุญกฐิน
นอย
จ้ะ อันเพิ่นมาแต่เขาสวนกวางอันลูกเขยคือเป็นหยังหลานเขยไม่ใช่แว่งแหม
นอยวันพี่เบิร์ดวันบอร์ดมันช้าไปหมดเรารอไม่ได้แล้วพี่เบิ้ล